มีหรือยัง
ว่าสันบ่บ่แจ๊บ
เพิ่นสิถามอันนี้ถ้าลุงเราสิถามอันนี้ได อ่าส่วนเว้านี่ทำนองแบบแซะไปเรื่อยซื่อๆนั่นน่ะนะลาวสิประมาณว่าโอ้ยแม่นแล้วปะ
อ่านุ่ม
ไปถ่ายแต่บ่อนงามๆเนาะบ่อนบ่งามบ่ถ่ายหั้นนะ ถ่ายแต่บ่อนเจริญบ่มองบ่เจริญบ่ถ่ายไปเบิ่งรถไปต่างจังหวัดนั่นสิบ่คือกันนี่ว่า
ว่าสันบ่
มันสิเว้าในนั้นท่านตะ
แล้วบ่จะอยากซื้อให้เพิ่นเห็นถึงอีหยังนะตอนนี้
ตอนนี้ก็อยากสื่อเห็นว่านี่นะต่างจังหวัดกับเบิ่งดูเบิ่งนี่แหละเนี่ยบ่ได้ตั้งใจถ่ายแต่บ่อนเจริญนะ คือถ่ายเอาเกือบทุกจุดที่เราไปที่เดินทางนี่นะ
เอาแล้วว่ามันจะไปถ่ายภาพจากอื่นแล้วประกอบบ่นี่
บ่อันนี้คือของแท้ของจริงๆเลยครับพี่น้อง
ถ้าจะมือไหนมือไหนเพิ่นเพิ่นอัปเดตให้เพิ่นเบิ่งเนี่ย
มื้อนี้วันที่หนึ่ง ว่าวันที่สอง มกราคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลาอีกนะเอาเวลาอีกนะประมาณสักบ่ายสองโมงกว่าๆครับพี่น้อง
โอ้โหนี่คือถนนหมายเลขสามสิบห้าพี่น้องไอ้มุ่งหน้าไปทางพระรามสอง
อัปเดตเลยแหละ อัปเดตล่าสุดเลยครับพี่น้อง
แล้วก็ไปเชื่อมต่อขึ้นทางด่วนในบ่อแจ็บ
อันนี้เดี๋ยวเชื่อมต่อทั้งรวมตัวนี้กัน
นี่แหละแต่ตอนนี้เขาสิไป
ว้าว
ถนนหมายเลขเก้าด้านทิศตะวันตกเป็นถนนวงแหวนรอบกรุงเทพมหานคร
บ่
มุ่งหน้าไปทาง
โอ้
บางแค
โอ
บางใหญ่ออกไปบรมราชชนนีออกไปกาญจนบุรีสุพรรณบุรีอะไรพี่น้องเอ้ยนะ
้ เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อหนุ่มลาวกับเบิ่ง
นี่บอเจ้าจะซี่มั้งเนี่ยนะ
กำลังก่อสร้างตัวนี้บ่ทันแล้วครับ
อืม
แต่ว่าบ่ต้องห่วงหรอกแป๊บเดียวเลยเฮาอาจจะยอมรับได้หนึ่งเนาะแน่ว่าจะจะว่าตลอดว่าเฮาบ่ค่อยเห็นคน เพิ่นก่อสร้างนี่เฮาสิเห็นแต่โค้งแบบนี้ แต่ จะมาเบิ่งรถเถอะน่ะจักเพิ่นเฮ็ดแล้วตอนไหนอะนะ
นี
บ่เข้าใจคือกัน
่นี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 ่บอแจ๊บนี่ สูงเฉียดฟ้า
โอ้เบิ่งเนี่ยพี่น้องเพิ่นเฮ็ดได้ไหน
ทางลอยฟ้าพี่น้องเอ้ยนะฮะนี่คือทางลอยฟ้า นี่นะ
แบบโอ้โห
ถ้าไปบ้านนอก ต่างจังหวัดก็มีอยู่ได้มาจากบ้านทางลอยฟ้า มันอยู่ทั้งภูเขาทั้งสูงเลยทั้งฟ้าเด้
โอ้โห อันนั้นมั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 นทางคนบ่ทางลิงอะนะ
มันอยู่ทั้งภูเขาเนี่ยมันเห็นเมฆเห็นนั้นมันก็ทั้งฟ้าเด้มันก็ลอยฟ้าอยู่กันเด้บอแจ๊ค
ทางย่างก็บ่ได้แล้วเนาะ
นี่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 
ปอพี่น้องเบิ่งเนี่ยพี่น้องปอ ขนาดขึ้นทางรถนี่ก็เสียวนะพอสูงแห้งพี่น้องปอตัวนี้เบิ่งเนี่ยพี่น้องปอ
โค้งขนาดเลยนะ
ตัวน่ะ โอ้ โค้งเลยก็สูง
เมื่อนี้บ่าวแจ๊บยืนยันเนาะว่าว่าเจ้าจะมาเห็นของจริงของแท้บ่ได้เอาภาพคนอื่นมา
สูงขนาดนั้นพี่น้อง บ่ได้เอาภาพให้มาประกอบ
คำคนอื่นเรานะ
พี่น้อง บ่ได้เอาภาพให้มาประกอบ
นี่ป้ายเนี่ยภาษาไทยหรือภาษาจีน
ภาษาไทยชัดๆเลยนี่
อ้าว
แจ่มแจ้งเลยพี่น้องเอ้ย
อ้าวนะบ่าวแจ๊บได้เห็นนะของจริงของแท้
โอ้ยไปดึกลึก
และกับภาพพี่น้องมาเบิ่งเนี่ยฮะจากอลังการแล้วก็มาเชื่อมต่อนะ เราคิดว่าว่าจะว่าไอ้หนุ่มลาวมันสิเชื่ออยู่บ่แล้วบ่สิมีคำตอบยังมาตอบจากบ่สิบ่นางง่ายนางเงือกบ่
แต่ว่าเชื่อว่าอาจจะช็อกช็อกไปสักระยะหนึ่งเนาะพอได้เห็นภาพจริง
ถ้าคนบ่ยอมรับบ่ช็อกและบ่แจ๊บเพิ่นก็สิหาเรื่องมาแก้ไขแถไปเรื่อยๆเด้
เพิ่นต้องช็อก แต่เพิ่นจะหาเรื่องแท้แบบใดแบบเพิ่นต้องช็อกก่อนอุ้ย เพราะว่าเพิ่นบ่คาดคิดว่ามันสิขนาดนี้เด้ อาจจะแมนยูอาจจะคิดอยู่ว่าเอ้ยอาจจะ ดีอยู่นะแต่อาจจะบ่ขนาดนี้แต่พอมาเห็นมันต้องช็อกไปสักสตันไปสักหนึ่งหนึ่งวิแหละอย่างน้อยๆนะ
โอ้โหแล้วก็ไปหาข้อมูลใหม่บ่ได้จังได
ไปหาคำเว่าได้แล้วแต่ว่าเบียดบัดนี่พอเพิ่นมักแซะนะเพิ่นนี่นะ
โอ
สิแม่นเป็น
้จังซั่น
บ่ฮู้ว่าเป็นญาติของลุงหรือแต่ลุงนี่
ถนนในวันปีใหม่ท่านผู้ชมครับพี่น้องเอ๋ยนะฮะตอนนี้บาวโบอยู่ที่ถนนกาญจนานะฮะหมายเลขเก้าทางด้านทิศตะวันตกนะฮะหรือว่าทางด่วนบางพลีสุขสวัสดิ์ที่มุ่งหน้ามาตรงแยกวัสดุเมกะบางนาห้างเมกะบางนานะฮะหรือว่า จุดที่เป็นจุดเชื่อมต่อระหว่างกาญจนาหมายเลขเก้าด้านทิศตะวันตกและด้านทิศตะวันออกทุกท่านเอ๋ย ที่ว่าวันนี้รถบ่หลายนะวันที่สองนะฮะที่สองอ่ากุมภาพันธ์พี่น้องเอ๋ยนะฮะ สองห้าหกแปดแล้วพี่น้องเอ้ยมือนี่สองห้าหกแปดแล้วนะฮะเดือนหนึ่งเนาะเดือนหนึ่งภาษาไทยมันเอือดเดือนเอียงบาวบวกกับโบ บ่ค่อยเก่งนะฮะนี่ ผ่านฟรีพี่น้องเอ๋ยนะฮะทางด่วนยังผ่านฟรีเด้อพี่น้องเด้อนะฮะบาวโบจะเชื่อมต่อไปยัง กาญจนาหมายเลขเก้าทางด้านทิศตะวันออก ถนนโล่งพี่น้องเอ๋ยนะถนนโล่งเบิ่งเอาเด้อนะฮะโอ้โหนะฮะ นี่นะพี่น้องเอ๋ยนะถือว่า รถหลายกับช่วงที่อ่าเป็นวัน อ่าวันธรรมดาเนาะที่ว่ามื้อนี้ก็เป็นวันเปิดงานแล้วเด้บางบริษัทเนาะแต่ว่าเพิ่นยังอ่ามีการพักอยู่หยุดอยู่พี่น้องเอ๋ยนะฮะบางท่านก็เดินทางออกไปต่างจังหวัดแล้วก็เดินกลับมานะฮะมื้อนี้ก็ถือว่า บาวโบอัปเดตให้เห็นแบบสั้นๆเนาะพี่น้องเนาะช่วงนี้บางท่านอาจจะพูดว่าโอ้รถก็ถือว่าสะสมหนาแน่นเด้สะสมหนาแน่นเด้มื้อนี้ได้เห็นรถว่างรถว่างทุกท่านเอ๋ย นี่คือแยกนี้ถนนเส้นโยงไปใหญ่มาเนาะทุกท่านคือจังเส้นข้าวปุ้นคือจังเส้นข้าวปุ้น อัปเดตให้ท่านผู้ชมเห็นคลิปสั้นๆนะฮะคลิปสั้นๆเพื่อจะเป็นแนวทางในการรับชมเนาะพี่น้องเนาะปีหน้าไปเรือมือไม่รถหลายกว่านี้เด้บ่าวโบเอ้ยว่าซั่นนะฮะมื้อนี้ก็ถือว่าโอ้โหบ่มี ปกติแล้วก็บึ้นวันบึ้นวันบึ้นวันอยู่ทุกท่านเลยนะฮะอ่ะอัปเดตเป็นคลิปสั้นๆให้ท่านผู้ชมได้รับชมเด้อนะฮะนี่คือกาญจนาหมายเลขเก้าด้านทิศตะวันออกที่มุ่งหน้าไปบางปะอินนั่นเองว้าว